สวัสดีครับ ผมนายทีมขอทีวีวันนี้จะมาเล่นเกม Town of Salem โอเค มา เข้ากลุ่มขอ เอาตัว ขอเลือกบ้านก่อน แล้วเข้าไปเล่นเกมเลย บ้านหลังนี้นะ บ้านเก่าๆ บ้านหลังนี้ มา จอห์นล็อบปี้ จอยล็อบปี้ แล้วก่อน6วิ Town of Salem ผมเพิ่งโหลดซื้อมาเล่นตั้งชื่อว่า ไม่เอา ตั้งชื่อว่า โทอี้123ชื่อประจำ ตัว 23มา ดูซิจะได้เป็นไร ดึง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  ดึงดึงดึง ว่าเป็น Doctor ด็อกเตอร์ เป็น Doctor เหรอ ผมก็ไม่เก่งอังกฤษนะครับ ก็เลยมาเล่นดู นาเรา เนี่ย โอ้สิงโต นะ คนนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไร ต้องชื่อก่อนชื่อว่า ลองไปไอ้นี่ดีกว่า ตั้งนั่นก่อน GG 555555555 ดอท แค่ละ มาได้แล้ว บ้านหลังสีแดง บ้านหลังสีแดง โอ้ ตายบึม ตายสองตัว โอ้ อ้าว โถ ตายสองตัว อนาถ ก็ยิ้มเถอะ คือแบบว่า ดูสิงโตน้อยเลย โตโง่ โอ้ เริ่มเกิดการพูดคุยกันแล้ว โอ้คิวเบะ ถ้าไม่ใครว่าใครกล่าวหาเราก็ดีแล้ว ถ้าไม่ใครกล่าวหาเราเราก็ดีใจ Shut up อัพแล้วก็ โอ้ ฆาตกรไม่รู้ค่ะ โอ้ ผมซื้อเกมนี้เมื่อเช้าเลย เมื่อเช้า อ้าว ทำอะไรผิด โอ้ย ยังไม่ทำอะไรผิดเลยโดนกล่าวหาแล้ว ป้องกันตัวเองก่อนแล้วกัน ไปหาคนอื่นดีกว่า บ้านหลังที่สอง โถผมได้ครบผมก็ค่อยเล่นไม่เป็นเหมือนกันนะ เพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆแล้วแคสเลย เป็นสักตาสองตาแล้วก็แคส ไปดูคนอื่นเขาเล่นมาแล้วแหละแล้วก็เห็นอยากซื้อก็เลยอยากเล่น โอ้ยคนตายข้างๆเลย นี่ไม่ ตัวคนนี้ไม่ทันละตายไปละ อาชีพอะไรบ้างเอ่ย อ๋อ คนนี้ไม่ใช่อย่างแน่นอน คนเดิมฆาตกรคนเดิม ฆาตกรคนเดิม แล้วมาตายข้างๆเราเนี่ยนะ มันจะกล่าวหาเราไหมเนี่ย เสียว เอิม ฆาตกรคนเดิมอีกนะ เฮ้ยวันนี้อาจจะมีเงื่อนงำแล้วล่ะ ก็ <coughs> ถ้า ก็ใช่วันนี้เป็นวันที่31วันปีใหม่ เดี๋ยวผมต้องปล่อยคลิป Seven Nights ด้วย ใช่พร้อมกับปล่อยคลิปเนี้ย วันนี้ผมซื้อเคาน์เตอร์ด้วย แต่ผมต้องปล่อยคลิป Seven Nights แต่จะ ลองชวนคุณลิตตี้คุงเล่นดู ว่าเขาจะเล่นหรือเปล่า เอาละ ที่ผมไม่เขียนทักเขาไปเพราะว่าผมเขียนภาษาอังกฤษไม่เป็น อ่านไม่ค่อยออก ผมจะเล่นตาไหนตาหนึ่งเดี๋ยวนี่คือ part แรก โอ้โห เราเป็นหมอ ตอนนี้ถึงช่วงโหวตแล้ว ก็ จะโหวต ลูก โหวตตามคนอื่นเข้าไป แอบเนียน เล่นไม่ค่อยเป็น ก็ ดูสิ ที่ผมไปซื้อซอมบี้สัตว์เลี้ยงอ่ะเพราะว่า ไม่ชอบเห็นสิงโตน่ารักกว่าเห็นดีกว่าเลยเอาสิงโต เท่ๆนั่นแหละ แบบแรกเฝ้าตัวเองไว้ก่อนดีกว่าจะแก้ ชาวเมือง ธรรมดาธรรมดา อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ดีมา6 5 4 3 2รอดนะรอด อ้าว มาไอมาเธอร์ตาย โดนมาเฟียฆ่าเหรอ โอ้โห หนัก หนึ่ง โอ้ อ๋อ เอิ่ม ไม่เข้าใจ ใครรู้ก็ช่วยบอกนะครับ ว่าเล่นยังไงบ้างไม่ค่อยเข้าใจเกม แต่ Steam ตอนนี้ลดราคาเหลือ60 บาทนะ เกมเนี้ย ก็ได้ซื้อ ที่จริงเหลือจากเคาน์เตอร์เลยซื้ออย่างเงี้ย นั่นแหละ เออ เริ่มพูดคุยกันอีกแล้ว ไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์เกมจริงๆรู้อยู่เองว่ามันเป็นเกมยังไง มาเริ่มการโหวต โหวตมั่วๆไม่ได้ โดนกระทืบ เพราะโหวตมั่วๆโดนกระทืบแน่นอน อาจจะเป็นโดนคนโดนโหวต โหวตนี่ด้วย มาโหวตโหวต ไงก็ต้องโดนอ่ะรู้อ่ะ อ้าวอ้าว เกมมันก็ตอแหล อ้าว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ถูก เกือบได้เห็นศพหนึ่งตัว โถเอา รักษาใครไม่ได้เลย คือแบบตอนนี้ ช่วงโหดร้ายมาก แป๊บหนึ่ง หนึ่งอะ หนึ่งอันนั้นดีกว่าภาษาไทยได้ หนึ่งกูเทพ สอง อุ้ย โอ้ย อยู่ตายเฉย นักเขียนสบายใจเฉิบอยู่ โถ นักเขียนสบายสบาย ล่า โอ้โห โอ้ มันฆ่าคนเดิมเนี่ย โอ้ โหอยากกินน้ำนะ มา GG 5555แล้วดูคนฆ่าน่าจะเป็นฆาตกรคนเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ อ๋อ ผม ผมออกเกมมา แบบ มา โอเค แค่นี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ กดไลค์ด้วย โอเค แค่นี้นะครับ